คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ วันนี้ผม มาหลอกไอ้สองตัว
ไม่ต้องมาหลอกกูได้ยินหมดแล้ว
เอาไม่ได้มาหลอกนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงบ้านกำนันเหรอ
ไม่ใช่
แม่งหนึ่งหลอกแล้วล่ะ
ไม่ใช่
ก็นี่ไงหลานกำนัน
ไหนไหนหลาน
กูไม่ได้หลอกมึงมาทำงานเหมือนครั้งที่แล้วหรอก
เออเอาแค่นี้แหละ ป๋า
ก็ใช่ไงมึงหิ้วได้แค่นี้ไง
ป๋าตัว
เออ
อย่าบอกนะให้มึงมันให้พวกกูขึ้นหลังคา
เดี๋ยวไอ้เจ้าไอ้จิ๋วล่วงไปตายแล้วเนี่ย
ก็
อย่าว่าแต่กูมึงก็ตาย
หมกเลยหมกอย่างนี้เลย
รอบบ้านเลยรอบบ้านเลย อย่าให้น้ำท่วมเข้าใจเปล่าเอาให้เรียบเลยนะ
เฮ้ยนี่
อยากถามนะมึงเหนื่อยเพราะอะไร
ฮะ
กูเห็นมึงใส่แว่นตลอดเลยเนี่ย
ไม่ใช่กูชี้นั่นชี้นี่
อ๋อสั่งงาน
พอสั่งงาน
เออ
ผมบิลลี่สามขา
เออ เออ
บิลลี่ไอ้ <laughs> นี่เห็นไหม
อ่ะ
มันก็กวนตีนอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ่ะ
ต้องติดตามชมว่ากวนตีนขนาดไหน
เฮ้ยบิลลี่เดี๋ยว
ว่า
กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยมันมีงานต่อนะ
ก็มีไง
กำนันที่บ้านกู ญาติกูแหละกำนันสิงห์บุรี เขาต้องการ เอาตลกไปเล่นวันเกิดเขา
เอาตลกก็เอาคนอื่นดิ
ไม่เขาเห็นว่ากูรู้จักพวกมึงไง
อ๋อจะเอากูสองคน
อยากมึงสองคนไป
ทำไมอ่ะ
แล้วกำนันก็บอก
อะไร
มีเด็กส่งเหล้า
มีเด็กส่งเหล้าด้วย
อนุบาลเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาดูอันนี้
มึงเอาไซส์เดียวมาเถอะ
ไหนๆก็มึงเอากูมาแล้วกูก็ต้องไปดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูสวัสดีคนดูก่อนอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ
แล้วหนึ่ง ชาแนล ครับวันนี้ผม มาหลอกไอ้สองตัว
ไม่ต้องมาหลอกกูได้ยินหมดแล้ว
เอาไม่ได้มาหลอก
กูได้ยินหมดแล้ว
วันนี้ผมจะพาสองคนเนี้ย ไปงานวันเกิด กำนันท่านหนึ่งนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ เขาได้ติดต่อมาหลายวันแล้วแหละ เขาเห็นว่าเราไปทำงานอยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยเฮ้ยแล้ววันที่ตั้งเสาเอกอ่ะ เขาเห็นมึงสองคนด้วย
เดี๋ยวไอ้งานกำนันวันเกิดบ้านพ่อมีตั้งเสาเอกด้วยเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่ก็คือวันที่เราไปตั้งเสาเอกกัน
ที่เราไปไงที่เราไปไง
ที่สิงห์บุรี แล้วคนนี้เจ้าของบ้านเขาถ่ายรูป เขาก็ไปลงในโซเชียลเขาแหละเขาก็เห็นมึงสองคนด้วยไง ก็เลยเอ้ยวันเกิดเนี่ยคือเขาเป็นญาติกันด้วยแหละเจ้าของบ้านก็อยากจะเอาสองคนเนี่ยไปเล่นอะไรประมาณนี้ ว่าเด็ดแน่นอน
ได้ไม่เป็นไร
ไปได้นะไปได้นะ
ได้
สำหรับเพื่อนแล้วก็สำหรับกำนัน ยังไงกูก็ไปก็ได้อ่ะโอเค
ได้เลย นะครับตอนนี้พวกผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะ ที่ร้านอะไรกันไม่รู้แล้วก็ถ่ายหน่อย ผู้ชายขายผัก
เฮ้ยขายหอย
เอาผู้ชายขายครับเดี๋ยวตามพวกผมไป วันเกิดกำนันนะครับที่สิงห์บุรีไป จิ๋ววิลลี่ถึงแล้ว
ไหนอะ
นี่
หลับเพิ่งตื่นนะเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงบ้านกำนันเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว มึงดูใช่ไหม
ไม่แวะใช้งานก่อนดิ นี่ยังไม่เย็นเลยเพิ่งจะบ่ายโมงเองไอ้พวกนี้นี่มึงจะรีบไป
เดี๋ยวกูตั้งหงิดตั้งแต่ว่าตอกเสาเข็มแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวมาไหนเนี่ยมาไหนเนี่ย
นี่ ใช้งานไงจำไม่ได้เหรอที่ตอนเรามาตั้งเสาเอกกัน
นั่น
เออนี่แหละ
อะไรวะ
ตั้งแต่ตอกเสาเข็มแล้วที่เป็นข้าวไม่เห็นเหรอ
ไม่กำนันน่ะไปเดี๋ยวลงไปคุยข้างนอกดีกว่าเออ
อะไรก็งงวะเนี่ยเฮ้ย
นี่แหละมานี่ก่อนจำไม่ได้แล้วสิพวกมึง
โอ้ย
แต่วิลลี่
ฮะ
แม่งหนึ่งหลอกแล้วล่ะ
ไม่ใช่ กูอิ่มแล้วกูจะนอนแล้วกูนอนบนรถมาแล้วไหนบอกว่าบ้านกำนันอยู่ไหนเนี่ย
ตามจริงวันเกิดกูนะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่วันเกิดวันหยุดเรา
ไม่ก็
วันหยุดเราไงจะนอนไง
เดี๋ยวไอ้สองคนนี่แหละนี่แหละนี่แหละบ้านหลานกำนัน
อ้าวมาไง
ก็ที่เรามาตั้งเสาเอกจำไม่ได้เหรอ
นั่นหลัง
จำได้ไหม
ก็รู้ว่าเสาเอกที่เรามาแต่ลุงบอกว่าอะไรงานวันเกิดกำนันอะไรของมึงเนี่ยมึง
ก็ใช่ไงวันนี้มางานวันเกิดกำนันเพียงแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมงไอ้เหี้ยมึงจะรีบไปไหนกันกูก็เลยพามาดูที่เราตั้งเสาเอกก่อนมึงก็ใจเย็นๆดีวะ
โอ้ย
จิ๋วจำได้ไหมที่เรามาตั้งเสาเอก
เวลากูจะหลับจะนอนมึงปลุกกูมานะบอกว่าเออมา
เอ
งานวันเกิดกำนันเออกูก็
อนะ ยังไงก็
จะมา
ให้มันถึงก่อนที่วันเกิดอ่ะ
เฮียพวก
มึงก็ใจเย็นดิ
แล้วมึงมาอะไรมึงมาให้กูมาทำไมเนี่ย
ก็นี่ไงหลานกำนัน
ไหนหลาน
กูไม่ได้หลอกมึงมาทำงานเหมือนครั้งที่แล้วหรอก
เออเอาแค่นี้แหละ ป๋า
ก็ใช่ไงมึงหิ้วได้แค่นี้ไง
ตัว
มาพัดโทษเลยเอาเชือกมาเชือก
เว้ย
ช่วยหน่อย
เหรอ
ไม่ใช่มึงหลอกกู
เออ
ไม่ใช่
ทุกเที่ยวแหละ
กูไม่เชื่อมึงอะ
มึงหลอกกูทุกเที่ยวแหละ
เฮ้ยกำนันบอกว่ามีเด็กๆปิ๊งเลย
นี่ไงเด็กกำลังขึ้นราคาอยู่เนาะ
ใส่ปิ๊ง
เด็กกำลังขึ้นราคาเนี่ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นก็เดี๋ยวสักบ่ายๆค่อยออกไป ก็เลยแวะมาดูงานก่อนไม่ได้หรือ
นี่กี่โมงวะจิ๋วเรามาแต่กี่โมงตื่นกี่โมง
ไหนๆมานี่แล้ว
มันปลุกกี่โมง
เดี๋ยว 6 โมงเช้า
6 โมงเช้าปลุกหาพ่อเหรอ เออ
ผมจะหลับจะนอนเพิ่งนอนตี
เออ
4โอ้โห
เออ
ครั้งนี้ไม่หลอกเพื่อนไม่หลอกมาทำงานไม่ต้องมาผสมปูนจำได้ไหมตอนที่ไปนนทบุรีมึงผสมปูนกันที่นี่ไม่มีผสมปูน
อ๋อไม่หลอกกูมาทำงานใช่ไหม
ไม่ได้หลอกมาทำงานเออ
ไม่หลอกทำงาน
อย่าบอกนะให้มึงไม่ให้พวกกูขึ้นหลังคา
โถอย่างก็ขึ้นถึงอะ
ไม่มีไม่ขึ้นหลังคาอ่ะใจเย็นเพื่อนยังไงได้เจอแน่เด็กๆวันนี้ ดูเอาสีหน้ามึง
มันไม่เกี่ยวกับเด็กหรอกกูเกี่ยวกับว่ามึงโกหกกูทำไม
กูไม่ได้โกหก
บอกดีๆกูก็มาแล้ว
คือ ไม่ใช่ก็ตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมง งานเขาจัดตอนเย็น ก็เดี๋ยวก็สักบ่ายสามเราก็ออกเดินทางไปใช่ไหม
อ๋อนี่มึงเอากูมาแช่ก่อน
เออมาแช่ก่อน
แล้ว ก็
เดี๋ยวมึงไม่ใช่เบียร์กูแช่ทำไม
ให้กู มึงเอามาแช่ก่อนใช่ไหม
เออ
แล้วก็พากูไปงาน
ใช่
อ๋อ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนไหนๆมาแล้วมึงจำไม่ได้เหรอที่เรามาตั้งเสาเอกกัน
เออจำได้
มันเลย
จำได้อยู่
ไหวไหมล่ะ
เออ
ไหวไหมล่ะนี่จะเสร็จอยู่แล้ว
ก็รู้แล้วทำไมมึงไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเออมึงจะพากูมาตรงนี้
มึงย้อนไปดีๆนะที่เรากินข้าวกันอยู่ก็บอกว่ากำนันเนี่ยเขาเป็นญาติกับเจ้าของบ้านหลังนี้
ไม่ใช่ตอนนั้นมึงไม่ได้พูดอย่างนี้ตอนนั้นว่าเดี๋ยวจะพาไปวันเกิดกำนันเลย
เออเอา
แต่กูตั้งหงิดตั้งแต่ว่า ที่เราไปตั้งเสาเอกเสาโทกัน
ไม่เป็นไร
โอเค
ไหนๆมาแล้ว
โอเคไหนๆก็มาแล้ว
ก็เดี๋ยว ไปดูงานหน่อยเนาะ
แต่ตอนเย็นต้องไปนะใช่ไหม
ไปดิต้องไป
โอเคไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวไหนๆมาแล้ว
อันนี้ก็บ่ายโมงบ่าย
เดี๋ยวไหนๆก็หลวมตัว
ตัวแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไง
มันเลี้ยงข้าวแล้วอิ่มข้าวแล้วไม่เป็นไร
เป็นไงไวไหมเอาจริงถามจริง
เออไว
นี่ไงบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัด
นี่เป็นไงล่ะได้
ดูแม่งดูสภาพการแต่งตัว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยน้ำท่วมฝนตก
ไม่เกี่ยวนะน้ำท่วมเออใช่เมื่อกี้มาจริงๆนะครับท่านผู้ชมผมมากันเนาะ
ไม่เกี่ยว น้ำท่วม ใช่
โอ้ยหยุดยา
ไม่มึงหลับมึงหลับ <laughs> สองคนมึงนอนหลับมาเลย
ไม่ใช่ กูเห็นอยู่
เห็นไหม
ไม่ใช่เห็นตอนขึ้นรถอยู่
ข้างทางเขามานอนกันบนถนนสายเอเชียนะครับ
เต็นท์กลางเต็นท์
ใช่ข้างๆ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอำเภอพรหมบุรีนะครับวันนี้ขออนุญาตนั่งเนาะด้วยหนึ่งเราอ้วนด้วยแหละสอง สงสารเขาสองคนเขาจะประมาณนี้
ไม่ต้องสงสารหรอกไอ้ตัวเองดำไม่ใช่
เอา
เดี๋ยวมึงจะนั่งทำไม
ไม่ต้องนั่งอะไรเงี้ย
เอามึงนั่งกูก็นั่ง
ถ้ามึงนั่งกูต้องนอนแล้วแหละไปดูสายงานก่อนไป ระวังตกหลุมนะ
เอานำหน้าไปก่อนละใครนำหน้าไปก่อนแล้ว
แล้วกูคอยดูไงเผื่อมึงตกกัน
ไปเลยทีนี้
เออ
ถ้ามึงตกกูจะได้ช่วย
เฮ้ยระวังสายไฟอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกถังบำบัด
มันน้ำ
นี่ถังบำบัดทางบริษัทเราใช้ดอทนะ
เอาเหรอ
ยี่ห้ออื่นเราไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเราไม่ใช้
ใช้อะไร
DOS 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 เห็นไหม
โหใหญ่อะ
นะมันเป็นถังบำบัดแบบมาตรฐาน
นี่เดี๋ยวไอ้จิ๋วล่วงไปตายแล้วเนี่ย
ก็
เดี๋ยวจะว่าแต่กูมึงก็ตาย
หมกเลยหมกอย่างนี้เลย
หมกเลย
เออ
มาดูคนงานก่อนอ้าว
มันเพราะมันไม่นั่นแล้ว
ไปไหน
อะไรนะจะใช้เหรอไม่ต้องแล้วจิ๋ว
ฮะ
เขาใช้แล้วก็มีคนทำแล้วไม่ต้องทำ
อยากลอง
เออ
ไม่เนี่ย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยว
อะไร
จะให้มาทำไมเนี่ย
ก็มางานวันเกิดกำนัน
มันเกิดวันนั้น
เออ
แม่มึงเอา ให้กูมาตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวจิ๋ว
อะไร
จำนครปฐมได้ไหม
จำได้
แมคโครคันใหญ่ๆ
ใช่เพราะไปรีบขับได้
นี่ไง
เออลูกขับได้อยู่แล้ว
แล้วนู่นไงเห็นไหม
อ๋ อ แมคโครแค่นะ
แค่
ฮะ
คันเล็ก
ทำไม
สักหน่อยไหม
ใครขับไปหน่อยดิ
อะไร
สักหน่อยไหม
เฮ้ยมันอันตรายเปล่า
มาไหนนะมานะ
คันใหญ่ก็ขับไปแล้ว
มา
ไม่มึงปรึกษา หัวใจกูยังว่าใจกูเต้นตุบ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 อยู่เนี่ย
ได้อยู่มา
นี่เลยใช่ไหมล่ะ
อันนี้นี่อะไรเนี่ย
ท่อ น้ำทิ้ง
ท่อน้ำทิ้ง
สุขาภิบาล
ดูไงที่เราส่งไอ้ดอทดอทลงดอท
อะไรดอทอะไร
ถังดอท
ทางดอทอะไร
อ๋อทางดอท
ถังบำบัดถังเขี้ย
เออนั่นแหละ
อ๋อเหรอผมจะไปไกลขนาดไหนอะ
ไม่อันนี้เป็นท่อระบายน้ำ
เหรอ
ถังบำบัดพอมันฟองน้ำมันเต็มแล้วมันก็จะระบายเป็นน้ำ ไหลออกมา
อ๋อ
เวลาไอ้ถังมันเต็มอะ
ขอดูนะ อีกกี่ท่อเนี่ย
ต้องถึงนู่นน่ะ
นี่ ถึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้ว
อ๋อเหรออ๋อระบายไปทางนู้น เออเก่งว่ะ เอ้ยแต่แมคโครบอกตรงนะไม่ขับแล้ว ไม่ถนัด กูไม่ชอบแมคโครคนแคระ
เหรอ
เดี๋ยว เอาไว้เรียบเลยนะ รอบบ้านเลยรอบบ้านเลย อย่าให้น้ำท่วมเข้าใจเปล่าเอาให้เรียบเลยนะ
เฮ้ยพี่ ใจเย็นๆ
ไม่ได้ต้องเอาให้รอบบ้านเลยเข้าใจเปล่า มองกล้องหน่อยดิมองกล้องเข้าใจเปล่าเอาให้เรียบเลยนะ
โอเคเขารู้เรื่อง
อย่าให้น้ำท่วมนะไม่เอาเอาให้เรียบเลย ไม่ได้ งานนี้งานเอก
เฮ้ยไปเรียกเขาลงไปแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะพูดดิ โอเคนะ ให้เรียบร้อยนะ เออ
จิ๋วเหนื่อยไหม
โอ้ยปวดแขน
ทำอะไรปวดแขน
เดี๋ยว
อะไร
กู อยากถามนะมึงเหนื่อยเพราะอะไร
ฮะ
กูเห็นมึงใส่แว่นตลอดเลยเนี่ย
ไม่ใช่กูชี้นั่นชี้นี่
อ๋อสั่งงาน
พอสั่งงาน
บิลลี่จิ๋วจริงๆกูไม่ได้หลอกมึงมันมีงานจริง
รู้แล้ว
เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง
เออ
ว่าไม่ใช่ถึงเวลาหรอกว่ายังไม่ถึงเดือน
ไม่ใช่
วันนี้จริงๆวันนี้จริงๆเออ
คือไปไซต์งานเมื่อกี้เดี๋ยว ไม่ต้องพูดหรอก
โอเค
ที่กูไปไซต์งานเมื่อกี้
อืม
กูอยากจะถามว่า
อืม
ข้างหลังอ่ะมันคืออะไร
อะไรวะ
ที่ท่ออะไรท่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อที่ท่อใหญ่ๆเหรอ
เออ
เออไว้ฝังมึง
<laughs> ใช่
กูตัวใหญ่กว่ามึง
คือมันงี้บิลลี่จิ๋วไอ้ที่มึงเห็นน่ะที่แมคโครขุดนะใช่ไหม
ฝังได้ทั้งสองคนเลย
อันนั้นเนี่ยแม่โคทำอยู่นะอ่ะ
เขาเรียกว่า ระบบสุขาภิบาล เพียงแต่ว่าหลังเนี้ยลูกค้าต้องการเป็นท่อ PVC
เอาท่อ VC ก็เท่านี้เอง
ไม่
มันมีแบบใหญ่อยู่
มันมีหลายขนาดมีหลายขนาด
อ๋อนี่เหรอ
ใช่แต่คราวเนี้ย จริงๆเอาทั่วไปเขาก็ใช้ ท่อใยหิน
อ๋อ
สำหรับเป็นท่อระบายน้ำคือน้ำที่เราใช้จากตัวบ้านใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นน้ำล้างจานน้ำ ในห้องน้ำ
อุจจาระปัสสาวะ
ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนั้นน่ะถ้าเกิดเราอุจจาระคือพูดง่ายเราขี้นี่แหละ พอเราขี้เนี่ยเราจากคอห่านเราใช่ไหมจากชักโครกมันก็จะไปลงถังบำบัดถังดอทไง
อ๋อ
ถังดอทที่จิ๋วจะตกเลย
ถัง น้อยที่ว่าถังใหญ่ๆเลย
อ๋อเอาพูดง่ายที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ ใช่
คือถังไอ้ท่อใหญ่ใช่ไหม
ถูก
มันจะไหลรวมกัน
ใช่
ไปทาง
คืออย่างนี้พูดง่ายเวลาเราถ่ายจากห้องน้ำเนี่ยมันจะไปลงถังบำบัด
อืม
หรือว่าถังดอทอะที่จิ๋วมันจะตกอะ
อ่าใช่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 
พอมันพอเข้าไปในถังบำบัดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาการกรองของถังบำบัดมันจะกลายเป็นน้ำไหลใสๆไหลออกมา
อืม เออถึงว่า
พอไหลออกแล้วก็ไปบ่อพัก
อ่า
แล้วก็ที่มึงเห็นนั่นแหละบ่อพักแล้วก็เป็นท่อ PVC ที่ต่อ
อืม
แล้วมันก็จะไหลลงบ่อกระจายน้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีระบบสุขาภิบาลของเทศบาลหรือว่าของอบต
อ๋อ
เราเลยใช้วิธีบ่อกระจายน้ำ
ถึงว่าแมคโครเขาขุดกบ
นั่นแหละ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 
ท่อไง
นี่ความรู้ง่ายๆเพื่อน
ก็นี่ไงก็คือบอกว่า ไอ้จิ๋วมึงไปลงนู่นดีกว่านะ
ไม่ใช่ไปลงเฮ้ยลูกเต้าเราใครเฮ้ย
ใครวะ โอ้ย
ไม่เกี่ยว
ดื้อด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นั่นลูกก่อสร้าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วก็
เอาละ
เออ
ไวไหมเอาทำถามจริงๆตั้งแต่วัน
ถาม เออ
นั้นมาตั้งเสาเอกกันใช่ไหมเสาเอกเสาโท
ใช่
ที่มาวันนั้นน่ะ
ตอนนี้เขาโทรแล้วก็
ก็ประมาณ 3 เดือน
ขนาดช่วงนี้ฝนตกนะ
ใช่
เร็วนะเร็วแล้วเร็วเร็วเร็ว
จริงๆ จริงๆมันจะเสร็จไวกว่านี้เพราะว่าโอ้ยฝนตกตั้ง2 อาทิตย์เนี่ย
ไม่มันแฉะไงแฉะก็คือว่ามาไม่ได้ไง
ที่ผ่านมา
เออเร็วตอนนี้ว่าฝนมันก็ เริ่มไม่มีแล้วแต่เกิดเรากลับไป น้ำท่วม
<laughs> เอ้าก็หยอกละกันเพื่อนกูจริงๆมันมีงานเดี๋ยวเย็นเนี้ย
เออหยอกกัน กูรู้ว่ามึงหยอกแต่อย่าหยอกบ่อยอย่าหยอกบ่อย
เดี๋ยว
ใช่ถ้าหยอกก็หยอกสายๆมันจะบอกให้6 โมงเช้าอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ
จริงๆนะเมื่อเช้าเนี้ย6 โมงประมาณ6 โมงกว่าๆผมโทรไปหาเจ้านี่เลย บอกเฮ้ย มีงานด่วนเว้ยกลางวันงานกลางวัน
กำนัน
กำนัน
ไหน
กูไม่รู้จัก แต่ว่าเขาเชื่ออะไรด้วยแต่ว่าเขาเป็นญาติกันนี่แหละญาติเจ้าของบ้านนี่แหละ
<laughs>
ใช่เขามีงานจริงๆแต่เขาไม่ได้จ้างเรา
อ๋อ <laughs>
ประมาณนั้นอ่ะแล้วไม่ว่ากันเนาะก็เดี๋ยว
โอเคคือบอกว่าอภัยให้ไอ้เพื่อนกันเพราะอีกอย่างเพราะว่าเราเคยมาแล้ว
เอางี้เอางานเป็นการงาน
เราเห็นโอเคครับ
เอาเป็นงานเป็นการของเราดีกว่า
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เราต้องแยกกันเพื่อน เดี๋ยวจบปิดคลิปเนี่ย กูจะเดินทางไปพิษณุโลก ไปงานบวชไอ้เจ้าเบียร์ไงน้องเจ้าเบียร์
อ้าว
จำไอ้เบียร์ได้ไหม
อ๋อจำได้
ไอ้เบียร์ไอ้มิ่งแต่มึงสองคนน่ะมึงก็ไปนอนบ้านกูที่สระบุรี
อ๋อดีนะไปนอนบ้านสระบุรีนึกว่ากูนอนแคมป์
<laughs>
<laughs> ไปนอนสระบุรีนอนสระบุรีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ตุ๋ยจะมารับ
โอเคเพราะเราก็มีงานที่สระบุรี
อ๋อโอเค
ใช่
ใช่ใกล้ๆใช่ไหม
ใช่
งานเช้าพี่ตุ๋ยบอกก็งานสระบุรี
ถามจริงบอกตรงว่า มึงทิ้งกูเหรอ
ไม่ได้ทิ้งเพื่อน
อ๋อ
ก็
ถ้าเกิดเขาทิ้งเขาเอาแมคโครกบ
ถ้าเกิดพี่ตุ๋ยบอกว่าจะเดินทางไปโคราชเย็นพรุ่งนี้กูเอาไปด้วยเลย
อืม
แต่คราวนี้พี่ตุ๋ยบอกว่างานเช้าที่สระบุรีก็มีเสร็จจากงานเช้าเสร็จพอเสร็จงานปั๊บไปต่อโคราชเลยงานไอ้ปลาทู
นั่นแหละไอ้งานโคราชกูไม่อยากไป ไม่อยากกลับบ้านนอน
เอานะ กูก็อยากไปเหมือนกันเลยเดี๋ยว ที่กูไปไม่ได้คือวันที่พรุ่งนี้กูบวชเสร็จกูต้องรีบกลับมาเพราะว่าวันที่17เนี่ยมีนัดกับลูกค้า
อืม
แล้วไอ้ปลาทูบอกว่าวันที่18มาได้ไหม กูก็ยังก้ำกึ่งอยู่ให้มันไปหลายวันยังวะ
ใช่ไง
ไม่รู้
แล้วไม่บอกไม่กล่าวกูด้วยไม่เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วย
<laughs> เอายังไม่รู้เรื่องเหรอ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
อ่านลงอ่านไลน์ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอเคก็เดี๋ยวหลังจากกลับจากโคราชค่อยเจอกัน
ถือว่า ให้อภัยแล้วกัน
โอเคเพื่อน
วันนี้ให้อภัย
สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีเนื้อหาบ้างไม่มีเนื้อหาบ้างเนาะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับอย่าดูเฉยๆเนาะเพราะตอนนี้คนดูเราเริ่มมากขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยคนดูมากก็จริงนะครับแต่ว่า ยอดซับ ไม่เพิ่มเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นมานะ
ไม่เป็นไร นะครับ
ว่าอย่างผมบอกตรงแล้วผมบิลลี่สามขา บิลลี่ไอ้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันก็กวนตีนอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะต้องติดตามชมว่ากวนตีนขนาดไหน
นะครับ
บิลลี่กับจิ๋ว
ไอ้จิ๋วอ่ะถึงคนดูจะน้อยนิดก็ไม่ว่ากันเราถือว่าเราทำเป็น story ครั้งหนึ่ง วันนี้เรามากับเพื่อนเราไปทำกิจกรรมไอ้นู่นมาไอ้นี่มาพอเราแก่ตัวลงไปมากกว่านี้เนาะลูกหลานก็มาเปิดดูเราก็เห็นใช่ไหมอ๋อพ่อกูตากูปู่กูคบเฮี้ยพวกนี้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ย
โอ้ยสัตว์
พวกเราไปก่อนครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผมแล้วแต่หนึ่ง Channel ครับ
อันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับดูช่องผมหน่อย
ผมแล้วแต่หนึ่งไปก่อนครับแล้วหนึ่ง Channel บิลลี่สามขาจิ๋วขามข้อเดียวพวกเราไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ